สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม Hossalonso ครับใน channel YouTube นี้นะครับ ในคลิปนี้มาพูดถึงข่าวสารวงการมวย ONE Championship กันบ้างครับ เล่ามวยให้ฟังในช่องของผมเนี่ยห่างหายไปนานพอสมควรนะครับ และในคลิปนี้เนี่ยผมหยิบเอาประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นครับในรุ่นสตรอเวท 125 ปอนด์เป็นเหมือนรักสามเส้าเลยนะครับ ระหว่างพระจันทร์ฉาย โจนาธานดิเบล่า แล้วก็มีอาลีฟเนี่ยล่าสุดที่มาเป็นตัวละครที่ 3 นะครับ เรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวมาติดตามกัน แต่ก่อนอื่น รบกวนกดไลค์และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ก็หลังจากที่โจนาธานดิเบล่าได้ไปเจอกับพี่ 3A ครับในศึก ONE 172 ที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็สามารถเอาชนะพี่ 3A แล้วก็ถือครองเข็มขัดแชมป์โลกเฉพาะกาลกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นนี้ได้นะครับ ทีเนี้ย โจนาธานดิเบล่าหลังจากนั้นก็ประกาศที่จะล่าเข็มขัดแชมป์ตัวจริงจากพระจันทร์ฉายครับ ในวันนั้นเองครับในการให้สัมภาษณ์ของบอสชาตรีครับเขาบอกว่าโจนาธานดิเบล่ายังไม่มีความเป็นเพชฌฆาตในการปิดเกมเท่าที่ควร มันก็สืบเนื่องมาเรื่อยๆครับ ทีนี้ โจนาธานดิเบล่าเขาออกตัวตลอดว่าอยากเจอกับพระจันทร์ฉาย แต่ ดูเหมือนว่ากระแสข่าวที่ออกมา พระจันทร์ฉายกลับแสดงความสนใจที่จะไปชกซูเปอร์ไฟรุ่นฟลายเวทกับทาเครุเซกาวะซุปตาของประเทศญี่ปุ่นมากกว่าที่จะไปป้องกันเข็มขัดแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งฟลายเวทกับดิเบลล่านะครับ มันก็กลายเป็นว่าทำให้โจนาธานดิเบลล่าเนี่ยเขาคิดว่า พระจันทร์ฉายเนี่ยมีข้ออ้างที่จะหลบหลีกเลี่ยงเขา ในการให้สัมภาษณ์ ของดิเบลล่ากับนิกแอตกินส์นะครับผู้สื่อข่าวของบางกอกโพสต์เนี่ย เขาได้บอกกับทางนิกว่า พระจันทร์ฉายเนี่ยควรจะเลิกหาข้ออ้างสักทีครับ แล้วก็งานของเราอ่ะก็คือทั้งดิเบลล่าและก็พระจันทร์ฉายเนี่ยมันยังไม่จบครับ ยังสะสางกันไม่เสร็จ ไฟต์นี้มันควรจะเกิดขึ้นก่อนครับ จากนั้น พระจันทร์ฉายจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาเลย อันนี้คือพูดถึงในมุมณตอนนั้นนะครับ ย้อนไปเมื่อสักต้นปีหลังจากที่ เกิดศึก ONE 172 คือหลังจากนั้นน่ะที่พระจันทร์ฉายก็มีข่าวว่าพระจันทร์ฉายจะ up weight ขึ้นมาเป็น 135 แล้วก็มีข่าวเรื่องของการชกกับทาเครุ แต่ทีเนี้ย โจนาธานดิเบลล่าเขาก็บอกว่าเฮ้ยมาเจอกันก่อน มาชิงเข็มขัดที่แท้จริงกันก่อน จากนั้นพระจันทร์ฉายคุณจะทำอะไรก็เรื่องของ you ต่อมาครับในศึก ONE Fight Night เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาวันที่ 7 มิถุนายน จบคู่ระหว่างอาลีฟ สอเดชพันธ์กับทางเอลเมดี้เอลจามารีนะครับ ซึ่งคู่นี้เนี่ยชกในกติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท ว่ากันว่าคู่นี้เนี่ยเป็นเหมือนคู่ชิงนะครับ ใครชนะจะได้ไปเจอกับ พระจันทร์ฉายในกติกามวยไทย ซึ่ง เข็มขัดแชมป์โลกเส้นนี้เป็นของพระจันทร์ฉาย และพออาลีฟเอาชนะทางเอลเมดี้ไปได้เลยครับ พระจันทร์ฉายก็ขึ้นไปบนเวทีครับเริ่มเหมือนมีการปูทางให้เลยว่าจะให้ทางอาลีฟเนี่ยก้าวขึ้นไปท้าชิงกับ พระจันทร์ฉาย คำพูดของพระจันทร์ฉายบนเวทีก็เขาบอกว่าก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับอาลีฟนะครับแล้วก็ให้กำลังใจกับทางเอลจามารีผู้แพ้ด้วย ถ้าไฟนี้มันเกิดขึ้นจริงๆระหว่างอาลีฟกับพระจันทร์ฉาย มันก็จะเป็น สิ่งที่เป็นเกียรติมากๆสำหรับเขาครับ ทางด้านอาลีฟเอง เขาก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยก็ไม่มีอะไรจะพูดอะไรมากครับเขารู้ว่าพระจันทร์ฉายคนนี้เนี่ยเก่งมากแค่ไหน ถ้าตัวเขาได้มีโอกาสชิงเข็มขัดจากพระจันทร์ฉายเนี่ย มันก็คือเป้าหมายของเขาครับ และตัวเขาจะฝึกฝนให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับฝึกให้มากขึ้น10เท่าและเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้สู้กับพี่พระจันทร์ฉาย ขณะเดียวกันฟากฝั่งโจนาธานดิเบล่าล่ะที่เขารอคอยโอกาสที่จะชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งอยู่ เขาพูดแบบเหน็บแนมผ่านโซเชียลมีเดียครับเขาบอกว่า มันคงไม่อยาก rematch กับกูแล้วล่ะมั้งอะไรประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งที่โจนาธานดิเบล่าเขาโพสต์ผ่านโซเชียลของเขานะครับ ทีนี้เอง ก็กลายเป็นว่าเฮ้ยกระแสในเรื่องของการชิงมวยไทยระหว่างอาลีฟกับพระจันทร์ฉาย มากลบ การชิงเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งระหว่างดีเบลล่ากับพระจันทร์ฉาย ไปโดยปริยายเลยอันนี้คือสิ่งที่แน่นอนก็คือ คู่นี้อาจจะได้เจอกันในเร็วๆนี้เลยครับระหว่างพระจันทร์ฉายกับทางอาลีฟ ส.เดชพันธ์ ต่อมา อาลีฟ ส.เดชพันธ์ครับเขาได้ไปให้สัมภาษณ์กับนิกแอตกินส์เช่นเดียวกันก็มีการถูกถามเรื่องของโจนาธานดีเบลล่าเนี่ยแหละ ว่าเฮ้ย โจนาธานดีเบลล่าเขารู้สึกหงุดหงิดนะที่อยู่ดีอ่ะ you เนี่ยจะไปแซงไปชิงแชมป์โลกมวยไทยก่อนหน้าที่ตัวดีเบลล่าจะได้ชิงแชมป์โลกกับพระจันทร์ฉาย ทางอาลีฟเองเขาบอกว่าเขาเข้าใจใน มุมของโจนาธานดีเบลล่านะครับเขาบอกว่าผมเนี่ยเข้าใจ พี่เขาอย่างเต็มที่เลยครับ เพราะถ้าตัวเขาเองเป็นดีเบลล่า เขาก็คงอยากได้โอกาสชิงเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งเหมือนกันครับและผมก็จะรู้สึกผิดหวังเหมือนกับทางดีเบลล่านั่นแหละ อันนี้คือสิ่งที่อาลีฟ ส.เดชพันธ์เขาพูดนะครับ ต่อมาอาลีฟก็พูดต่อครับเขาบอกว่าผมดีใจมากครับถ้าไฟนี้ได้เจอกับพระจันทร์ฉายนะครับและเชื่อว่าแฟนๆที่มาเลเซียเนี่ย จะคอยอยู่เคียงข้างเขาครับ ตัวเขาเนี่ยได้รับข้อความกำลังใจมาเยอะมากๆครับและถ้าไฟนี้เกิดขึ้นจริงผมก็จะเป็นคนมาเลเซียคนแรกที่ได้ชิงแชมป์โลกในศึก ONE Championship พระจันทร์ฉายเป็นนักมวยที่เก่งมากๆครับตอนที่เขากวาดความสำเร็จมากมายเนี่ย ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าตอนนั้นน่ะผมอยู่ตรงไหน ผมดูผลงานของพี่เขามาเยอะมากๆผมชอบมากครับที่ได้เจอกับคนเก่งๆครับเพราะมันทำให้ตัวผมเนี่ยมีเป้าหมายมีความทะเยอทะยานมากขึ้น มีแรงจูงใจในการซ้อมมากกว่าเดิมครับดังนั้น ผมอยากเจอกับพี่เขาจริงๆครับและมันจะเป็นเกียรติมากๆสำหรับผม ขณะเดียวกัน ในเรื่องของกติกาคิกบ็อกซิ่งกับมวยไทยอาลีฟเป็นคนที่สามารถชกได้ทั้งสองกติกา ในเรื่องนี้เองครับเขาก็บอกว่า ถ้ามีโอกาสได้กลับไปชกคิกบ็อกซิ่งเขาก็พร้อมครับอาลีฟบอกว่าถ้ามีโอกาสนะครับผมก็อยากกลับไปชกคิกบ็อกซิ่งอีกครั้งครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยในการชกกติกาคิกบ็อกซิ่งอาลีฟ เจอกับจางเป่ยเหมียนดาวรุ่งของจีนแล้วก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปในเดือนเมษายนปี 2024 อาลีฟบอกต่อครับบอกว่าแต่แน่นอนครับฝีมือของตัวผมเองยังเทียบกับโจนาธานดีเบลล่าไม่ได้ครับผมคิดว่าผมยังต้องมี ไฟต์อีกหลายไฟต์เพื่อที่จะไต่ระดับไปให้ถึงทางโจนาธานดีเบลล่า อันนี้ก็คือสิ่งที่อาลีฟเขาได้ให้สัมภาษณ์นะครับ ฟากฝั่ง กลับมาที่โจนาธานดีเบลล่าอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เขาถือครองเข็มขัด แชมป์เฉพาะกาลครับหลังจากที่ไปชิง กับทาง 3A ไก่ย่าง 5 ดาวที่ ONE 172 ประเทศญี่ปุ่นเอาชนะมาได้ครับในการชกภายใต้รูปแบบกติกา 5 ยก ดีเบลล่าถือครองอยู่ครับแล้วก็ไม่แปลกครับที่ดีเบลล่าเนี่ยเขาก็อยากที่จะได้โอกาสขึ้นไปชิงเข็มขัด จริงๆเหมือนกันจากพระจันทร์ฉาย แต่ดูแล้วดูทรงแล้วคู่นี้ระหว่างดีเบลล่ากับพระจันทร์ฉาย ต้องรออีกพักใหญ่ๆครับเพราะตอนนี้เนี่ยโฟกัสของพระจันทร์ฉายน่าจะอยู่ที่การป้องกันเข็มขัดมวยไทย รุ่นสตรอเวท 125 ปอนด์ ก็ต้องรอดูครับว่าทาง ONE Championship จะจัดให้ทางอาลีฟกับพระจันทร์ฉายเจอกันเมื่อไหร่ ONE 173 อย่างที่บอสชาตรีเขาได้โพสต์ในโซเชียลเมื่อสดๆร้อนๆเลยครับจะเกิดขึ้นครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนจะเป็นที่ Impact Arena หรือจะข้ามไปที่ประเทศญี่ปุ่น เกิดขึ้นในปีนี้แน่นอนครับ ซึ่งถ้าให้ผมคาดเดาคาดการณ์นะ อาจจะอยู่ช่วงถึงเดือนกันยาพฤศจิกาแล้วก็ธันวา นะอยู่ในช่วง ไตรมาสสุดท้ายของปีนี่นะครับกันยาถึงธันวาเนี่ยนะครับ ONE 173 อาจจะเกิดขึ้นและคาดว่า น่าจะไปที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ สำหรับศึก ONE 173 ในเรื่องของมวยไทยเนี่ยพระจันทร์ฉายล่าสุดก็ป้องกันเข็มขัด ในการเจอกับเอลิสบาโบซ่าได้ครับเอาชนะ เทคนิคอล น็อกเอาท์ได้ในยกที่4นะครับแล้วก็สลับการชกกับมวยไทยคิกบ็อกซิ่งมาตลอดครับก่อนหน้านั้นก็เจอกับโจเซฟลาซิลี่ครับแล้วก็มีเจอกับพี่ 3A ครับเจอกับคมเพชรในกติกามวยไทยส่วนคิกบ็อกซิ่งเนี่ย พระจันทร์ฉายก็มาชก ครั้งแรกก็เจอกับอาครามฮามิดีเนี่ยครับแล้วก็มาเจอกับโจนาธานดีเบลล่าแล้วก็เนี่ยนะเป็นไฟที่ตัวเขาได้เข็มขัดแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่ง ไฟนั้นเนี่ยถ้าใครหลายคนได้ดูเนี่ย ต่างฝ่ายต่างอาจจะมีมุมมองของตัวเองนะพระจันทร์ฉาย สมควรชนะหรือว่าอีกฝากฝั่งหนึ่ง ดิเบลล่าก็มีโอกาสเป็นผู้ชนะเช่นเดียวกันแต่ทีนี้ ในเมื่อมันเสียงมันแตกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ควรจะมีภาคที่2แต่ก็ไม่ทราบว่าจะมีเมื่อไหร่ อันนี้คือเรื่องราวทั้งหมดในคลิปนี้นะครับที่ผมนำมาฝากกันเพื่อนๆคิดว่าไงครับกับการ เจอกันระหว่างดิเบลล่ากับพระจันทร์ฉาย ควรจะเกิดขึ้น ก่อนเจอกับอาลีฟไหมแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ONE Championship น่าจะจัดอาลีฟกับพระจันทร์ฉายก่อนทางดีเบลล่าอีกนะครับ โอเค วันนี้คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับในการเล่ามวยให้ฟังนะครับ ก็เดี๋ยวพยายามจะหาเรื่องราวที่น่าสนใจมาพูดคุยกันนะครับในแวดวงวงการมวย ONE Championship นะครับในคลิปนี้ผม Hossalonso ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ